ยักสนุกตื่นเต้นร้าวใจครบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ adpk24 อย่าลืม adpk24 เลสเตอร์ ester, สนยืมควอนซ่ากล้องหลังดาวรุ่งของหงแดงเลสเตอร์ ester, มีความพยายามจะยืมตัวจเร็วควอนซ่ากลองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เลสเตอร์เมอร์คิวรีรายงานว่า, City, าเลสเตอร์ซิตี้จะฝูงแชมเปี้ยนชิพ ให้ความสนใจและพิจารณายื่นข้อเสนอขอยืมตัวฟอนซาเซนเตอร์แบ็กวัย20่ปีของลิอร์พูมาใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาลน,นี้รายง,งานข่าวระบุว่าเอนโซมาเรสกาผู้จัดการทีมเรสเตอร์ต้องการเสริมกลุ่มกำลังให้แข็งแกร่งขึ้นอีกเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลื่อนชั้นกลับสู่พรมเมีย์ลีกในช่วงเวลาแค่ปีเดียวดังนั้นจึงวางแผนเสริมทัพโดยมีคอนซาเป็นหนึ่งในเป้าหมายช่วงตลาดเดือนมกราคอนซาที่มีส่วนสูง190ซนติเมตรเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบขว ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้วในฤดูกาลนี้9นัดเป็นตัวจริง5นัดและจานวนนั้นเป็นเกมคาราบาวครับรอบ3ที่เปิดแอนฟิลด์อาชนะเลสเตอร์3-1เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานอกจากนี้เลสเตอร์ที่ให้ความสนใจคอนซาแล้วเบรตันก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรอนที่อยากยืมตัวประกังหลังทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน21ปีรายนี้เช่นกันเจมี่วอดี้กองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ชื่นชมเพื่อร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นตามแท็กติก จนคว้าชัยชนะเหนือวัตฟอร์ดได้สำเร็จเลสเตอร์เปิดคิงพาวเวอร์เตเดียมชนะวัตฟอร์ด2-0โดยจิมมี่วอดดี้ลงมายิงลูกแรกนาทีที่7 6ก่อนยิงจุดโทษปิดท้ายในช่วงทดเจ็บช่วยเลสเตอร์ยึดจ่าฝูงของตารางเดอะดชิบชิพต่อไปมันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆก่อนเบรกทีมชาติเรากลับไปทบทวนและเริ่มต้นกันใหม่เราทำงานกันหนักมากพวกเราที่มาได้รับใช้ทีมชาติซ้อมกันหนักจริงๆหลังจากนั้นคนอื่นตามมาสมทบเราเตรียมทีมมาตั้งแต่วันพุธ โดยรวมแล้วผมคิดว่าเราทําได้ดีในเกมนี้ผมยิงได้2ประตูแต่ผมก็คิดว่าผมควรยิงได้4ลูกในเกมนี้โดยเฉพาะลูกวอลเล่ลูกนั้นผมคิดว่ามันไปแฉลบผู้เล่นวัดฟอร์นิดเดียวอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือเราได้3มแต้มและวิธีการเล่นของเราดีมากเราครองบอลและเดินหน้าบุกตลอดผมคิดว่าเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในวันนี้ประตูที่2ของวัดีนั้นอดีตดาวเซลโลเพเมาริกยิงผ่านไรอันพอร์เทียส ก้องหลังที่มารับบทในด่านจําเป็นหลังจากที่เดนเนียนบัคแมนผู้รักษาประตูวัตฟอร์ดมาโดนใบแดงไล่ออกและแตนอาราวาดใช้โคต้าเปลี่ยนตัวครบผมค,คิดว่านี่คือประตูแรกของผมที่ยิงผ่านคนที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูมืออาชีพตอนนั้นผมคิดว่าผู้เล่นมักจะไม่ค่อยพุ่งไปทางไหนพวกเขาชอบคิดว่าเราชอบยิงตรงกลางมากกว่าดังนั้นผมยังเลือกยิงไปทางด้านข้างแต่เมื่อเขารู้ตัวเขาก็พุ่งไปไม่ทันแล้ววาดี้ปิดท้าย วิลเล็กเกิร์กกล่าวว่าการพ่ายแพ้ต่อเชลซีทีมแชมป์จะไม่ทําให้ทีมขาดความมั่นใจและพวกเขาจะพยายามปรับปรุงข้อผิดพลาดหลังพ่ายในถิ่นคิมิโดเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงกลับมาลงเล่นในบากเคลีวีเมนซูเปอร์ลีก Women Super ครั้งในช่วงสุดสัปดาห์หลังคว้าชัยชนะในการดวนจุดโทษเหนือแมนเชสเตอร์ในศึกคอนเทนเนนทัลทาลีคับในเกมนี้พวกเขาพบกับเชลซีหลังจากเป็นฝ่ายตามหลัง20หลังจากแข่งไปสีนาทีเลสเตอร์ก็ตีตื้นขึ้นมาเป็น3-2ก่อนจบครึ่งแรก แ,แม้ท้ายที่สุดจะแพ้ไป5ประตู2พุทธการทีมก็เชื่อว่ายัางมีข้อดีมากมายที่จะรับได้จากเกมนี้ผมก็ข้ามภูมิใจกับผลงานของทีมซึ่งไม่ใช่สิ่งแรกที่จะนึกถึงเสมอไปเมื่อคุณแพ้5-2รวมถึง5นาทีแรกของเกมแต่ฉันก็ภูมิใจที่เราไม่หมดกำลังใจและเราพบวิธีเข้าสู่เกมเราแสดงเห็นในความไม่ย่อท้อและความเป็นผู้ใหญ่ในการกลับสู่เกมกัน,นกอีกครั้งเรายิงได้2ลูกในครึ่งแรกเพื่อให้เราอยู่ในตำแหน่ง ที่สามารถแข่งต่อได้ก่อนพักครึ่งและเราทําการเปลี่ยนตัวเพื่อให้เล่นเกมรุกเห็นได้ชัดว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการแต่เราเรียนรู้มากมายเกี่ยวกับตัวเองเราจะทํางานอย่างหนักเพื่อขจัดข้อผิดพลาดแต่และบุคคลที่นําไปสู่การทาประตูของพวกเขาเลสเตอร์หงุดหงิดหลังเสียประตูให้เชลซีหลายลูกซึ่งมาจากความผิดพลาดในแดนหลังทาให้เจ้าบ้านได้ประโยชน์และดีผู้จัดการทีมเอเวอเรตันก็อธิบายว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องปรับปรุงแต่ตอนนี้ขณะที่เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติ ขากำหนดช่วงเวลาดีๆที่จะเริ่มต้นใหม่ที่สำคัญเขามุ่งเป้าไปที่การเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดผมไม่พอใจกับผลงานลหลายด้านเราโลภและใจร้อนเราต้องการให้ความก้าวหน้าเร็วขึ้นเราต้องการผลักดันให้ไกลย,ยิ่งขึ้นในแง่ของจุดที่เราต้องการไปแต่การแพ้แพ้กับทีมแชมป์จะไม่ทำลายความมั่นใจตามเกมก่อนคริสต์มาสนั้นยิ่งใหญ่สำหรับเราเรากำลังมองหาชชนะทั้ง3านัดซึ่งเป็นระดับที่สูงเพราะถูกเก็บนั้นยากเราต้องการเก็บคะแนนในลีกให้ได้มากที่สุด เมื่อผ่านเกมกับแมนยูนในเต็ดในศึกลีกครับเรามีโอกาสดีที่จะผ่านเข้ารอบเพราะเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มเราจะใช้การเบรกทีมชาติเพื่อรีเซ็ตเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่พวกเขาร่วมทีมชาติและให้เวลาเราได้รีเซ็ตตัวเองเราจะเข้าใกล้3เกมถัดไปด้วยความดุดันแบบเดียวกับที่เรามีตลอดทั้งฤดูกาล